คำแต้จิ๋วชูใจวันนี้เสนอคำว่า
信心，信心แปลว่าความเชื่อวางใจ 信心ตัวอย่างเช่น 只要相信 จงเชื่อเถิดเท่านั้น
ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อ หก ความว่า แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้ว จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไม่ได้เลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้าได้นั้น ต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ ถ้าถามคนทั่วไปว่าความเชื่อคืออะไร มักจะได้รับคำตอบว่า การได้มองเห็น การสัมผัส การรับรู้ การยอมรับ เมื่อพระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย พระองค์ได้ปรากฏให้สาวกสิบคนเห็น แต่สาวกที่ชื่อว่าโทมัสไม่อยู่ที่นั่น เมื่อได้ยินจากสาวกคนอื่น เขาจึงไม่เชื่อและกล่าวว่า ถ้าเขาไม่ได้เอามือแยงที่รอยแผลของพระเยซู เขาจะไม่ยอมเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นแล้ว เมื่อพระเยซูทรงทราบ จึงมาปรากฏให้เหล่าสาวกเห็นอีกครั้งหนึ่ง และบอกให้โทมัสเอามือแยงรอยแผลของพระองค์ โทมัสไม่กล้าทำ เพราะตาของเขาได้มองเห็นแล้วว่าเป็นพระเยซูคริสต์จริงๆ พระเยซูจึงตรัสกับโทมัสว่า ที่เขาเชื่อ เพราะเขาได้เห็นพระเยซู แต่ผู้ที่ไม่เคยเห็นพระองค์ แต่เชื่อก็เป็นสุขมากกว่า ดังนั้นความเชื่อที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้เรามี คือการเชื่อวางใจในพระองค์ ทั้งที่เรามองไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสพระองค์ได้ด้วยความเชื่อวางใจ ชีวิตคริสเตียนเริ่มต้นด้วยการเชื่อวางใจในพระเยซู และเมื่อรู้จักพระองค์แล้ว เรายังต้องรักษาชีวิตให้ดำเนินไปในความเชื่อมั่นนั้นอย่างไม่ย่อท้อ เพราะความเชื่อที่เรามีในพระเจ้านั้น จะนำเราให้ร่วมในชัยชนะกับพระองค์
你一世要保守，对主是没有信心的。จงรักษาความเชื่อวางใจในพระเยซูให้เต็มล้นในชีวิตของท่านเสมอไป 愿上帝赐福你，ขอพระเจ้าอวยพร。